ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในค่ำคืนนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวเรียบเรียบง่ายๆมาทบทวนพวกเราอีกทีหนึ่งสำหรับการสะสมนะคะพลังงานให้เข้มข้นเพื่อเข้าสู่ความเป็นนิสัยใหม่นะคะจนป่านนี้แล้วนั่นคือวิถีทางในการที่เราเริ่มมีนิสัยใหม่กันแล้วนะคะที่รักดังนั้นใครที่ตาม Mentor จี้ตลอดนะคะแล้วคุณเลิกลังเลสงสัยตัวคุณเองเมื่อไหร่เข้าสู่ในกระบวนการสั่งสมองสั่งนะคะพลังงานของคุณว่าคุณต้องการเป็นตัวตนที่แท้จริงที่ดีงามที่ยิ่งใหญ่เป็นความรักเป็นความเมตตาเป็นความอุดมสมบูรณ์ของคุณแล้วถึงเวลาที่จะเดินกันต่อแล้วนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ย Mentor จี้จึงหยิบยกในของขวัญชิ้นนี้มาให้พวกเราเพื่อให้พวกเราเกิดความมั่นใจนะมั่นใจในการที่จะสะสมพลังงานความสำเร็จในทุกวี่ทุกวันเป็นการทบทวนในเวิร์กช็อปที่1ด้วยนะคะเวิร์กช็อปที่1 Mentor จี้ก็ยังใช้อยู่นะคะใช้ตอนเนี้ยนะคะก็เพื่อที่จะให้มีเวลาพักผ่อนในเรื่องราวของการที่ ร่างกายไม่เหนื่อยมากเพิ่มขึ้นมีเวลาไปนอนทะเล <laughs> นั่งเล่นนะคะอะไรต่างๆมากขึ้นนะคะซึ่งเวิร์กช็อปนี้บอกเลยว่าจะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่มีชีวามากขึ้นและไม่ได้ทำให้ร่างกายของคุณนะคะไป บุกบันนะคะไปทำงานที่ไร้นะคะวัตถุประสงค์อีกต่อไปนะคะถึงเวลาที่คุณจะต้องนะคะเก็บในเรื่องราวพลังงานของตัวคุณเองไปใช้กับวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณดีกว่าค่ะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของหัวข้อวันนี้ใช้คำว่าจงเห็นค่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นทุกๆวัน ค่าของความสำเร็จมันเกิดขึ้นทุกวันอะที่รักนะคะมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องภูมิใจในตัวคุณว่าคุณเจ๋งมากเลยนะคะตั้งแต่ตื่นนอนมานะคะคุณต้องนะคะทำการขอบคุณตัวคุณเองก่อนที่จะลุกจากที่นอนนะคะเมื่อตื่นรู้สึกสลึมสลือนะคะในเรื่องราวของการตื่นนอนคุณควรจะใช้คำว่าขอบคุณนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าในการที่มีโอกาสได้นะคะมีประสบการณ์บนโลกใบนี้อีกหนึ่งวันและก็รับนะคะรางวัลของโลกใบนี้ไปอีก 86,400 วินาที เคยมีคนเปรียบเทียบอย่างนี้ ถ้าทุกๆวันคุณได้เงินวันละ 86,400 บาท คำถามก็คือ คุณจะไปใช้อะไร โดยที่ใช้ให้หมดด้วยนะ แล้วเขาไม่รับเงินนี้คืนนะคะคุณต้องใช้เงินจำนวน 86,400 บาทในทุกๆวันให้หมดแล้วนะคะเป็นเรื่องราวของการใช้ในทางที่ดีเป็นเรื่องดีสำหรับคุณคุณจะเอาไปใช้อะไรนี่คือนะคะมีเวิร์กช็อปแบบนี้ด้วยนะคะทีนี้ในเรื่องราวของ 86,400 วินาทีเนี่ยของความเป็นจริงของเราอ่ะมันไม่ได้เป็นตัวเงินแต่มันได้เป็นตัวเวลานะคะเวลาของทุกคนคือต้นทุนเท่ากันหมดเลยคือ 86,400 วินาทีดังนั้นใน 86,400 วินาทีเนี่ยมันมีพลังด้านบวกกับด้านลบนะคะและมันมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนก็คือว่าถ้าด้านลบคุณรับทุกข์ด้านบวกคุณรับสุขนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะเอา 86,400 วินาทีเนี่ยไปเล่นเกมนะคะในการที่จะเดินชีวิตของคุณว่าคุณจะเลือกทางไหนแต่นะคะไม่ว่าคุณจะจ่ายค่าเวลาของคุณไปทางไหนผลลัพธ์ของคุณจะเป็นผู้ได้รับเองทั้งหมดเพราะคุณเป็นคนจ่ายเหมือนกับคุณซื้อสินค้าอะไรคุณก็เป็นเจ้าของสินค้านั้นนะคะในการที่คุณอยากจะได้สินค้าอะไรคุณก็เป็นช้อปปิ้งนะคะคุณไปเลือกนะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์คุณเลือกเสร็จเรียบร้อยคุณก็จ่ายสินค้าและคุณก็พาน้องสินค้ากลับมาที่บ้านเข้าใจไหมคะแบบเดียวกันแต่ในเรื่องของชีวิตคุณอ่ะคุณมีต้นทุนในการตื่นนอนตอนเช้า 86,400 วินาทีนะคะถ้าคุณจะให้ชีวิตของคุณมีพลังมหาศาลนะคะคุณจะต้องใส่นะคะสกอร์ของพลังบวกไว้เป็นต้นทุนในการเดินทางในนะคะ 86,400 วินาทีของคุณด้วยการชาร์จพลังนะในการขอบคุณตัวคุณเองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าและขอบคุณเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในวันนี้นะคะคุณจะขอบคุณเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณผ่านเวิร์กช็อปที่1นั่นก็คือการที่คุณนะคะเขียนสั่งไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน นี่คือเวิร์กช็อปแรกนะคะเวิร์กช็อปแรกก็คือ สิ่งที่คุณนะคะได้รับในวันนี้10อย่างที่ได้รับในวันนี้10อย่างให้แสดงความสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญู นะคะกับสิ่งที่ได้รับและเขียนอธิบายด้วยความสุขที่คุณได้รับมีความรู้สึกยังไงกับสิ่งที่ได้รับและต่อท้ายด้วยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ3ครั้งทำไมต้องขอบคุณ3ครั้งการขอบคุณ3ครั้งจะทำให้ความรู้สึกนะคะซาบซึ้งใจของคุณมันสั่นสะเทือนนะคะเพราะว่าการสื่อสารของพลังงานเนี่ยเราใช้ในเรื่องราวความรู้สึกที่มันสั่นสะเทือนและการสั่นสะเทือนที่ได้รับจากสิ่งที่คุณนะคะ สมหวังเนี่ยนะคะมันจะทำให้นะคะพลังงานของความรู้สึกของคุณเนี่ยมันเข้มข้นไปสู่สนามพลังงานที่เรียกว่าพลังงานจักรวาลและนี่จะเป็นสกอร์นะคะสกอร์ของการสะสมคลื่นพลังงานที่มัน แข็งแรงเพราะว่าการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูนั่นเป็นเรื่องราวของสนามพลังงานสูงๆที่จะดึงทุกคนให้ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายเพราะนี่เขียนกันมาตั้งแต่ตำนานนะคะ ตำรามรกต 60,000 ปี แล้วก็ท่านดอวอลเลส ดีวัตเทิลก็ประมาณ 200 ปีก็เขียนนะคะ รอนราเบิร์นที่ยังไม่เสียชีวิตนะคะก็ตอนนี้เนี่ยนะคะในกลุ่ม The Secret ที่ยังทำในเรื่องราวซีรีส์ The Secret ก็นะคะตระหนักรู้ในเรื่องนี้มาก และนี่คือโปรเจกต์ระดับโลกนะคะที่เรามาพูดกันมาบอกกัน เมื่อคุณนะคะทำเวิร์กช็อปแรกนี้นะคะได้ผ่านนะคะมันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเข้าสู่สนามพลังงานประตูด้านบวกประตูด้านความสำเร็จประตูด้านความสุขสบายประตูด้านนะคะความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวนำพาคุณไปนะคะถ้าคุณไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงคุณจะต้องนะคะมีในเรื่องราวเวิร์กช็อปและก็แนวทางในการพาคุณไปในส่วนของพลังบวกนะคะคุณไม่ใช่ว่าฉันคิดบวกตลอดเวลาเลยเนี่ยอันนี้มันเจอจีจี้เจอเยอะมากนะแล้วก็ mentor จี้ก็เลิกคุยกับคนพวกนี้เลยนะคะเพราะว่า เนี่ยนะคะพอเราไปเจอโอ้คิด ฉันเป็นคนคิดบวกนะคะมีอะไรฉันก็คิดบวกคิดตรง <laughs> คิดบวกในลักษณะของเขาอันนี้คือเข้าใจได้นะดังนั้นเนี่ยนะคะการที่คุณจะมี แนวความคิดคิดบวกเนี่ยเป็นเรื่องเริ่มต้นดีแต่ถ้าเกิดคุณคิดบวกโดยไม่มีหลักการไม่มีแนวทางที่จะพาคุณไปสู่ในเส้นทางของการที่จะเกิดผลลัพธ์ในการที่พลังบวกมันจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่นานวันค่ะคุณก็จะกลับไปพลังลบแบบเดิมมันทอยที่ confirm ได้เลยประสบการณ์ผ่านมาหมดแล้วนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยนะคะเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเนี่ยมันจะเป็นกึ่งการให้ประสบการณ์ชีวิตเป็นในเรื่องราวของการให้หลักการเพื่อจะพาทุกคนน่ะไปเส้นทางบวกจริงๆนะคะดังนั้นตามในเรื่องราวของหลักระดับโลกนะคะหลักการระดับโลกเนี่ยเป็นเวิร์กช็อปที่มันทอยที่ใช้ได้ผลจริงๆนะคะเลยเอามาบอกพวกเราแบบชนิดที่ว่าหมดเปลือกนะเพราะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้เอามาเป็นเรื่องราวของนะคะการเห็นคุณค่าความสำเร็จนะคะที่เกิดขึ้นทุกวันถ้าคุณทำอย่างนี้ความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณนะคะจะเริ่มมีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณดีมากขึ้น คำว่าขอบคุณ10อย่าง นะคะเมื่อคุณเร่งผลลัพธ์นะคะในเรื่องเราพลังบวกเนี่ยมันน้อยไปแล้วล่ะมันน้อยไปจริงๆนะคะกระดาษนะคะในการที่คุณจะเขียนขอบคุณ10อย่างมันจะไม่เพียงพอสำหรับคุณเอานะคะแต่ว่าเพื่อการเริ่มต้นสตาร์ทนะคะในการที่คุณจะได้มีพลังบวกเนี่ยให้ขอบคุณอย่างน้อย10อย่างบรรยายมาเสร็จเขียนคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณ วันนี้ย้ำเตือนจริงๆนะคะ อันที่2ในเวิร์กช็อป1นะคะมันจะต้องนะทำในเรื่อง to do list ของสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้คุณต้องการเกิดอะไรให้สิ่งไหนเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะคุณเขียนสั่งไว้เลยเขียนสั่งใครเขียนสั่งกับจักรวาลเพราะหน้าที่คุณคือผู้สั่งนะคะจักรวาลเป็นผู้ที่สนับสนุนคุณคุณมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นพลังงานนะคะในการที่สนับสนุนคุณให้ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างชนิดที่ว่าคุณมีเลขาล่องหนนะคะในเรื่องราวตรงนี้คุณเขียนไปเลยพรุ่งนี้ปรารถนาให้สิ่งใดเกิดขึ้น นะคะแล้วนี่แหละมันจะเป็นเหตุการณ์ว่าตื่นเช้ามาคุณขอบคุณตัวเองเสร็จแล้วคุณนะคะ ก็ขอบคุณสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นล่วงหน้าก็เพราะคุณเขียนกลางคืนในเวิร์กช็อปแรกคุณจึงนำไป ต่อเนื่องในเรื่องราวของการตื่นนอนในตอนเช้านั่นก็คือเวิร์กช็อปที่2นะคะเวิร์กช็อปที่2ก็คือขอบคุณตัวเองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าขอบคุณเหตุการณ์สถานการณ์ที่ต้องการให้เกิดขึ้นในวันนี้ล่วงหน้าไปเลยนะคะแล้วนะคะ ก็ไปแต่งตัวอาบน้ำนะคะไปเจอ affirmation เขาเรียกว่าไปเปิด affirmation หรือคุณจะมี affirmation คำพูดเจ๋งๆของคุณที่จะปลุกระดมชีวิตคุณนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นเวิร์กช็อปที่2ได้เลยนะอันนี้เป็นบอกเลยว่า แล้วนะคะคุณก็จะเห็นนะว่าโอ้ยแต่ละวันนะสิ่งอะไรที่นะคะเขียนไปมันก็ประสบความสำเร็จหมดเลยแล้วก็ขีดออกไปนะคะอันนี้คือสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะบางอย่างนะคะที่อาจจะ delay หน่อยก็บอกเลื่อนไปสักนิดนึงนะคะก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะดังนั้นเนี่ยเวลาคุณไม่ปล่อยปละละเลยนะคะให้ชีวิตไปตามยถากรรมแต่กลายเป็นผู้ที่กุมชะตาชีวิตตัวคุณเองแล้วก็นะคะสิ่งต่างๆ จะเข้ามาท้าโถมหาคุณอย่างมากมายอย่างง่ายดายนะคะแล้วคุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเนาะเมื่อวานนี้ก็พูดแล้วใช่ไหมถ้าคุณอยู่ในพลังบวกคุณจะอยู่ในอาชีพไหนก็สร้างรายได้ได้ คุณจะได้ไม่ต้องนะคะตะลันแตนแต่ แห่แหนไปตามอาชีพของคนอื่นหรือไปใช้ชีวิตตามความปรารถนาที่คนอื่นเรียกคุณไปนะ ในบรรดาธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะคะคุณมองดูแล้วนะคะว่าคุณอยากจะไปร่วมกับเขาแต่เป็นความสุขของคุณก็ไปเถอะนะคะแต่บางคนเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะคะเห็นเขาว่าดีนะคะก็จะไปตามเขาเนี่ยบอกเลยว่าไอ้เขาว่าดีแล้วจะว่าตามเขาเนี่ยคุณไม่ได้ทำตามความปรารถนาของคุณนะไม่ช้าไม่นานนะสิ่งที่คุณทำไปมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณแล้วคุณก็ยุติแล้วเป็นแบบนี้มากี่รอบแล้วนะคะบอกตัวเองด้วยนะคะเป็นหลายรอบนะคะดังนั้นเนี่ยการที่คุณมาอยู่ในเรื่องของพลังงานพลังบวกนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่อาชีพไหนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการสร้างความมหัศจรรย์ให้ตัวคุณเองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและก็สร้างนะคะชีวิตที่เป็นไลฟ์สไตล์ของคุณเองได้อย่างอิสระนะคะในเรื่องราวของอีกเรื่องเล่าหนึ่งนี่ก็มาแล้วนะล่าสุดเนี่ยมันทอยจี้เห็นคลิปวิดีโอ น่าจะ YouTube หรือ TikTok นี่แหละนะคะเป็นเรื่องราวของสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่เรียนจบปริญญาตรีเรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำในคลิปออกมาเนี่ยเพื่อนๆถามว่าเรียนจบแล้วไม่ไปทำงานหรืออะไรเงี้ยเพราะว่านางก็นะคะ เรียนจบแล้วแต่ก็อยู่บ้านนะคะอยู่บ้านเพราะว่า เคยไปทำงานแล้วเนี่ยมันไม่ success ไม่ตอบโจทย์ จึงนะคะมาถามตัวเองว่าตัวเองรักอะไรแน่ๆในสิ่งที่นะคะอยากให้มีเกิดขึ้นในชีวิตนะคะจึงเห็นว่าตัวเองชอบดื่มน้ำผลไม้คั้นสดๆนะคะจึงทำคลิปวิดีโอนะคะในการทำผลไม้สูตรต่างๆมากมายแจกสูตรนะคะให้กับ แฟนคลับนะคะ แฟนเพจแฟนคลับใน TikTok อะไรต่างๆผู้คนก็ติดตามเยอะๆๆๆๆไปเยอะมามีลูกค้านะคะผู้ติดตามขอซื้อนะคะเครื่องดื่มที่เป็นน้ำผลไม้นะคะที่สุภาพสตรีท่านนี้ทำเอาไปเอามากับกลายเป็นการสร้างรายได้มากมายมหาศาลลงเครื่องแช่ลงโน่นแล้วก็ทำระบบขายส่งขายปลีกแล้วก็ทำในเรื่อง Delivery กลับกลายเป็นรายได้เดือนหนึ่งมหาศาลมากมายนะคะมันก็ตรงกับที่เมนทอร์จี้บอกว่าคุณนะคะควร จะนำในเรื่องเวิร์กช็อปที่5อันที่ผสมผสานนะเอาเวิร์กช็อปที่5มาใช้กับชีวิตของคุณเพราะเวิร์กช็อปที่5เนี่ยเมื่อคุณทำด้วยความรักและความรักของคุณมันเติบโตนะคะมันมีประสิทธิภาพมันมีในเรื่องราวของพลังงานที่นะคะผู้คนสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณ ประณีตนะคะในเรื่องราวของทำในสิ่งที่คุณชอบคุณรัก จากจิตของคุณอะนะคะจากความรู้สึกของคุณจริงๆมันจะเติบโตเป็นการสร้างรายได้ให้คุณได้นี่คือเป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่พนอจีเอามาให้ทุกคนนะคะได้รับรู้ว่าเนี่ยนะคะเรียนจบปริญญาตรีแต่ไม่ได้ไปทำงานกับใคร ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองว่ารักในการดื่มน้ำผลไม้แล้วก็สูตรต่างๆนะคะจึงคิดค้นสูตรโน้นสูตรนั้นสูตรนี้ จนสุดท้ายนะคะ ก็กลายเป็นรายได้สร้างเนื้อสร้างตัวและก็ร่ำรวยรายได้เนี่ยนะคะหลักล้านเนี่ยสบายๆในเวลาครึ่งปีอันนี้เป็นเรื่องราวที่หาดูได้นะใน TikTok เนาะส่วนนะคะต่างประเทศตอนนี้เจอเยอะมากขึ้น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 นะคะสำหรับ ความเชื่อที่ไม่น่าเชื่อว่านะคะทางยุโรปหรือนะคะ พวกรัสเซียหรืออเมริกาอังกฤษต่างๆนะคะสาวๆลุกขึ้นมาทำ affirmation กันเยอะมากและทำดอกได้อย่างสนุกสนานน่ารักมากนะคะดังนั้นเนี่ยเราคนไทยนะคะเราก็มีในเรื่องราวครูบาอาจารย์ หรือรุ่นพี่นะคะที่อยู่พลังบวกไม่น้อยทีเดียวเชียวนะคะไม่น้อยเลยนะคะแต่พวกเราเนี่ยจะมีในเรื่องราวของการที่ไม่ค่อยได้เห็นว่า โหต่างชาติตอนนี้เขาตื่นตัวยังไง Mentor จีจี้ก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่มาให้นะคะว่าเดี๋ยวนี้คนทั่วโลกนะคะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะสร้างพลังบวกและก็นะคะช่วยกันดึงกันให้มีความสุขและมีความหวังกำลังใจให้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆดังนั้นตัวคุณเองก็มีสิทธิ์ในเรื่องราวของการเข้าพลังบวกได้เช่นเดียวกันเพียงแค่ไม่ต้านไม่ฝืนความรู้สึกในตัวเองนะคะเปิดใจกว้างๆค่ะเปิดใจกว้างๆเพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วและคุณนะ ก็คือสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่ในตัวคุณพร้อมที่จะประสบความสำเร็จให้ตัวคุณเองได้อยู่แล้วนะคะวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะจงรู้คุณค่าในตัวเองทุกวี่ทุกวันเป็นการสะสมพลังงานทางด้านดีๆเดี๋ยวถึงเวลานะคะที่มันมีพลังในการที่จะเปิดวาร์ปตัวคุณเองคุณก็จะไปเจอประตูช่องโอกาสเหตุการณ์สถานการณ์ที่เป็นเส้นทางของคุณเองนะคะในชนิดที่ว่าใครก็ตามคุณไม่ทันเพราะคุณพร้อมจะตื่นรู้และคุณก็มีพลังของนะคะการที่จะทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วในตัวคุณเองค่ะขอให้โชคดีนะคะร่ำรวยกันทุกคนนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ